สวัสดีค่ะชิวสตอรี่บายคุณนิ่มค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการบวกโดยใช้สูตรใน Excel นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรามีตัวเลขหรือมีข้อมูลในตาราง Excel แล้ว เราต้องการบวก แล้วก็วิธีการรวมที่รวดเร็ว ดังนี้ค่ะ วิธีการนะคะ โดย ให้เรานำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ในเซลล์ที่เราต้องการบวกนะคะ โดยแล้วเราก็กดเครื่องหมายบวก หรือกดเครื่องหมายเท่ากับก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองแบบนะคะ ค่ะ แล้วก็คลิกเซลล์ที่เราต้องการจะนำมาบวกนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งคลิกเซลล์นั้นนะคะ กดเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกเซลล์ที่ต้องการบวกอีกครั้งหนึ่งกดเครื่องหมายบวกแล้วก็คลิกค่ะ แล้วก็ enter นะคะ เราก็จะได้ตัวเลขรวม โดยเราจะเห็นสูตรอยู่ด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ สูตรก็คือเซลล์ที่ A1 เซลล์ที่ B2 เซลล์ที่ C2 และเซลล์ที่ D2 เห็นไหมคะ ง่ายๆ นิดเดียว เสร็จแล้ว ถ้าเราต้องการบวกในช่องต่อไป เราไม่จำเป็นต้องทำใหม่นะคะ เราจะใช้วิธีการ Copy สูตรค่ะ โดยคลิกเซลล์ที่มีผลรวมอยู่แล้ว แล้วนำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ ตรงมุมด้านล่างขวามือนะคะ แล้วสังเกตว่าจะเป็นเครื่องหมายบวก ให้เราคลิกเมาส์ซ้ายแล้วก็คลิกแช่ไว้นะคะ แล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ ลากลงมานะคะ จะเห็นได้ว่า ผลรวมของเราโดนก๊อปมาแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าช่องนี้จะเป็นสูตร A3 B3 C3 และ D3 นั่นเองนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายๆ นิดเดียวในการบวกตัวเลขแล้วก็ใช้สูตร SUM นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ